สวัสดีจ้ะ 6:44 Bristol UK น้องกรณ์บอกว่าให้ถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวน้องกรณ์จะเป็นคนตัดให้ โอเค ก็ถ่ายไปละกัน <laughs> เพราะเราไม่ได้ตัดอยู่แล้ว น้องกรณ์เป็นคนตัดให้ ก็จะเป็น1วันใน Bristol ละกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มา england บ่อยๆ แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งเดียว แล้วเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ไม่มีใครรู้ ใช่ ก็ไปดูกันว่า1วันทำอะไรบ้าง โอเค ก็คือลืม <laughs> ตอนทำอาหารเช้านะคะ แต่ตอนทานข้าวเช้าก็คือลืมถ่าย ตอนนี้อากาศ 14 องศา แล้วก็ฝนก็ตกน่าจะทั้งวันนะคะ คิดว่า ที่จริงตอนเช้าก็จะมีประชุมแต่ว่าประชุมยกเลิกไปนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นซักผ้าแทน เดี๋ยวซักผ้าเสร็จก็จะเคลียร์งานนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปดูนักเรียนที่ IH School กัน ไม่ใช่ IH School สิ มันคือ International House มันเหมือนกับเป็นบ้านที่เปิดเป็นกวดวิชาที่จะให้แบบว่านักเรียนต่างชาติมาเรียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะไปกันในช่วงเที่ยงๆเนาะ วันนี้เดี๋ยวขอซักผ้าก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรถบัสมาแล้วก็จะเดินต่อไปที่ IH ก็คือลืมถ่ายตอนรถบัสตอนก็ได้เบรกนิดหน่อยมาสำหรับรอก่อนที่จะไป Space ต่อ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ IH นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ใน ช็อป <clears throat> เหมือนช็อปของเล่นหรือว่าของแบบว่า สะสมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพวก หนังสือ พวกซีรีส์พวกการ์ตูนมังงะมีหมดเลย ที่ร้านนี้ก็อยู่แถวๆ IH ที่เรามา เรียนกัน นะจ๊ะ มีสินค้ามีสินค้าให้เลือกสรรอยู่มากมาย
ตอนแรกจะเอาแต่แขน แขนห้าสวย
รู้จักเรื่อง Thor 20 เหรียญก็800ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าแพงกว่าที่ไทย Star Wars Rick and Morty มันจะเป็น เสื้อ เฮ้ยหรือว่ากางเกงวะ Adult Swim ชุดว่ายน้ำเหรอ ไม่ใช่นี่ไง T-shirt อะไรของกูเนี่ย16 เหรียญโดยประมาณ มี Star Wars 15 เหรียญ คูณ40ก็ประมาณ6 6ปะวะ 600-700 13 4 3 12 2 1ประมาณ600โดยประมาณ ก็ น่าโดนอยู่นะเราก็ชอบ Star Wars ด้วยแต่ว่าไม่ได้ชอบที่สุด มี Harry Potter ไหมมันก็สวย แล้วก็เจอนะจ๊ะ Harry Potter ประมาณ 1,200 1,300 1,400 ไม่เกิน แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจมาก ที่คั่นหนังสือ 400 บาท ดูสวยดี มันเป็นแบบ น่าจะเป็นพลาสติก คิดว่าแล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าอะไรสักอย่าง น่าสน อันละ มี Hufflepuff กับ Slytherin น่าสน น่าสน ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 28
เจอข้าวทำไมตก
เจอผ้าอนามัยตกที่พื้นเมื่อกี้ จะบอกว่า EP นี้เป็น EP ที่มันจะดู minimal slow life มันจะไม่หวือหวา มันจะดูเหมือนกับ โอ๊ย ฉันใช้ชีวิตที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย นะ ที่นี่ค่อนข้างพักกันช้าเนาะ
ใช
เขาจะพักกันประมาณเที่ยง
่
45 ก็คือเกือบบ่ายแล้วแหละ
ก็คือบ่ายโมงสอง
ก็คือ
ก็คือหิวไม่ไหวแล้ว
บ่ายโมงแล้ว กว่าจะ
แต่ก็ไม่ได้กินหรอก
นู่นนี่นั่น แล้วก็มีเวลาพักประมาณ
แล้วเราไปไหน
1 ชั่วโมง เราจะไปกันที่ Junior Campus เพื่อจะ ไปต่อกันที่ University of Wales ไปจ้ะ ตอนนั้นเจอกันที่นู่นไง
ทำไมไม่ได้มาทางนี้ไม่เหรอ
มันมาทางนี้ได้
จริงเหรอ
ใช่ แต่จำทางได้
มีทาง
และ แน่นอนว่า คนที่นี่ก็จะชอบการเดิน เสียส่วนใหญ่ นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทุกๆอย่างมันก็ support กับการเดินแหละ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบาท ไม่ว่าจะเป็น
วันนี้
ทางม้าลาย มันก็คือ support กับการเดิน
เรา ไปมหาลัยนะยังไงเหรอ
นั่งรถบัส เราจะไม่เดิน ถึงแม้ว่าคนที่นี่จะชอบเดินก็ตาม
อืม โอเค
อย่างที่บอกก็คือ เดินครึ่งชั่วโมงเขาก็เดินกันเนาะที่เนี่ย
ใช่
เดินกันแบบว่าครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเขาก็เดินกัน แต่ว่า
บรรยากาศมันน่าเดิน
เรา บรรยากาศมันน่าเดินมันไม่ได้ร้อนเนาะ แล้วก็ฟุตบาทมันก็ support คนที่เดินอย่างที่บอก แล้วก็พวก ทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องมี
ไม่ต้องกลัวคือห้ามดื้อไงเขาหยุดเลย
ไม่ต้องกลัว คือถ้าเป็นทางม้าลายที่แบบตีเส้นขาวดำเลยนะ ก็คือ เดินได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางม้าลายแบบเป็นจุดๆ
ที่เป็น จุดอืม
เป็นเส้นประอันเนี้ย เราต้องรอ สัญญาณไฟ ใช่
อืม
คนที่นี่ก็เลยเดิน เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศนะคะว่า ริมถนนที่นี่ ฟุตบาทที่นี่ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วขี้เกียจพูด <chuckles>
อืม
เมื่อวานเนาะ ที่เมื่อวานของวันที่ถ่ายคลิปแล้วกันก็เป็นเหตุการณ์ที่ นายกนะคะที่ england เนี่ย
ลาออก
resign ก็คือลาออก
ลาออกแล้วเหรอ
ใช่ลาออกจากตำแหน่ง ก็ ตอนแรกเราก็ถามเขาใช่ไหม
ใช่ถามเขาว่า
พอเขา
ลาออกใช่ไหมทำไมถึงลาออกอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เล่าเล่าเล่าเราก็เลยต่อด้วยนายกของเรานั่นเอง
เอออืม เราก็ต่อด้วยนายกของเราของหนูจบที่นายกใช่เปล่า
ท่าน ไม่จบ
<chuckles> อาจารย์ก็ต่อ
หนู หนูต่อไปยังแบบว่า การศึกษาต่อไปยันคิง <chuckles>
คนนั้น อ๋อ <chuckles> อาจารย์ก็ต่อ
หนูต่อยาวเลย
อาจารย์ก็ต่อยาวเหมือนกันต่อไป
แล้วก็แบบไปเรื่อยแล้วก็คือคุยกันเที่ยงคืนแล้วก็
อืม
คุยเรื่องแบบว่าทำไมหนูถึงตื่นแบบอย่างนี้แล้วแบบเพราะว่าประเทศไทยเด็กส่วนใหญ่ตื่นตั้งแต่ตี
อืม
5
อะฮะ
เพราะว่าต้องไปโรงเรียนให้ทัน8 โมง
อืม
แล้วต้องเรียนเลิก4 โมงแล้วก็แบบเขาก็งงแบบเขาตกใจว่า
เออ เพราะทำไมเรียนเยอะเดี๋ยวเราข้ามถนนตรงนี้
เออทำไมเรียนเยอะแล้วก็ ทำไมเราแบบว่า ไม่ค่อยมีแบบเวลาว่างตอนสุดสัปดาห์
อืม
เพราะว่าของเขาอะเวลาสุดสัปดาห์เขาจะพาลูกไปเที่ยว
เออ
ทริปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่มีเลย
อืม
เขาก็แบบตกใจเหมือนกันว่า ทำไม ประเทศไทยถึงแบบว่า
อะฮะ
เรียนหนักขนาดนี้แล้วแบบ
อืม
ใช้ชีวิตกับการเรียนเยอะมาก
ใช่วันหนึ่งก็8ชั่วโมงอะเรามาโรงเรียน8 โมงแล้วก็เลิกเรียนประมาณ4โมง
ใช่ ใช่
อันนี้ยังไม่รวมแบบว่า after school course นะ
กลับบ้าน นะ ใช่ เขาก็แบบตกใจว่า เออแล้วถ้าหนูไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่แล้วทำอะไรหนูก็บอกหนูเรียนพิเศษ
เออ
เขาก็ตกใจไปอีกเพราะว่า
<laughs>
ไม่มีให้ลูกเรียนพิเศษตอนเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ของเขาคือวันหยุด
อืม
มันคือวันที่ต้องออกไปทำอย่างอื่น
อืมก็ฝรั่งก็คือช็อกกับวัฒนธรรมไทยไปเลย
อะไร ใช่แล้วก็เขาก็ช็อกกับรถบัสของไทยที่หนูบอกว่ารถบัสไทยมีเห็ดขึ้นนะ
<chuckles>
อาจารย์เคยเห็นไหม
เราได้โชว์ภาพเปล่า
ไม่ได้โชว์แต่ว่าอธิบาย
โอ้โฮเราน่าจะโชว์ภาพว่าเป็น ingredients ให้เขาดูอะ evidence
เออ แล้ว แล้วหนูก็บอกว่าแม่หนูก็แซวว่าแบบเออรถบัสเขามีเห็ดขึ้นหรือเปล่า
<laughs>
อะไรแบบนี้
อืม
ก็คือเล่ายาวไปทุกเรื่องแบบ
อาๆ
เล่าทุกเรื่องแล้วก็เคลียร์กันจนเขาแบบเขาขอโทษว่าแบบที่ตอนนั้นพิมพ์ว่าแบบ หนูตื่นแบบเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่าหนูไม่เป็นไรหนูโอเคเพราะว่า
เออๆๆ อืม
วัฒนธรรมมันต่างกันอะไรอย่างนี้
อืม เออ
ก็เคลียร์กันจนจบแล้วเขาบอกว่านอนต่ออีก2 คืนได้นะคะ
<laughs>
<chuckles>
นึกว่าแบบว่าต่อไปนี้เธอก็ตื่นก่อน7โมงไปเถอะฉันไม่ว่าอะไรแล้วอย่างงี้เสียอีก
ใช่ๆอะเขาก็บอกว่าตื่นก่อนได้แล้วฉันเข้าใจ
เออ
แต่ว่าหนูก็ เดี๋ยวนี้เหมือนเริ่มชินกับเวลาก็เลยตื่น
อืม
6:30อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถึงแล้วนะจ๊ะ UV แล้วฝนก็ตก มีร่มแต่ว่า ไม่ใช้ มันจะดูไม่เป็นวัยรุ่น UK วัยรุ่น UK เขาเวลาฝนตกก็คือใส่ฮู้ดจ้ะ
อ๋อ พอดีพวกหนูเพิ่งอาบน้ำ
โอ้
พี่ดูกางเกงดิ เป็นลายจุดเลย
ควันมันยังไม่ออกปาก ก็ภายใน ค่อนข้าง ใหญ่เลยนะคะ ถ้าใครรู้จักมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต หาดใหญ่ ก็จะคล้ายๆที่นี่อยู่บนเนินอยู่บนเขาอะไรประมาณเนี้ย นะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูจุ๊บๆ
Yeah, it's about all the people. It's nice place. Yeah. Yeah. You know about programming, yeah? Coding and stuff? Have you ever heard of those things? So we have a room, so people just pop in there and we have sessions if you don't know much coding. So there are student pals who can help you with the coding and stuff. Yeah, we help each other. So we call it espresso program. So you need to book in and you can have some time in there. And if you have any doubts regarding anything, they will answer any question.
ไม่โปรเลย
This is the bicycle hub. So if you have a bicycle, you can store it securely inside. I like that place because it's quite nice and really cool.
ก็เป็นประมาณ1วันนะคะที่ ประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้ววันอื่นๆก็จะมีภารกิจที่แบบมันจะต่างกันออกไปเราอาจจะไม่ได้ไป ยูวีทุกๆวัน ในช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นอะไรอย่างงี้ก็จะมีafter school activity ที่มันแบบว่าแตกต่างกันไปนะคะแต่อันนี้ก็ <coughs> เป็นทางที่ กำหนดการเนาะที่ทางเราได้จัดให้กับนักเรียนของเรานะคะว่าเขาจะได้ไปเยี่ยมชมในส่วนของมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ ยังไงก็ฝาก เนาะผลงานใน YouTube ที่มันเป็น แนวใหม่ไม่เคยทำด้วยปกติก็จะเป็นแนวแบบสดใสมีขำบ้างเอิร์กอาร์กเนาะก็อยากให้มันเป็นแนวใหม่ที่แบบมันเห็นว่าdozo ก็ โตขึ้นเนาะจากเป็นนักศึกษาตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะชอบแนวใหม่ที่เป็นการตัดต่อแนวใหม่ ละกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะให้กับช่องของ dozo ด้วยยังมี Twitch ด้วยนะคะที่ก็ถ้ามีเวลาก็จะไป แชทกันที่นั่นเนาะก็ถ้ามีเวลาก็จะไป เล่นเกม ให้พอได้ดูกันนะคะ คืนนี้ก็ หลับฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์